สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น จุดจบรัฐบาลประยุทธ์ใกล้มาถึงแล้ว ประยุทธ์หมดอนาคต ชื่อนี้ขายไม่ได้ อาจารย์นิด้ามองผลเลือกตั้งซ่อม คือหลักฐานเชิงประจักษ์ ประชาชนไม่เอารัฐบาลประยุทธ์ คะแนนนิยมนายกรัฐมนตรีพลังประชารัฐ ในกทม มีแนวโน้มต่ำลงไปอีก รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ต อาจารย์ประจำคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า ได้มองผลการเลือกตั้งซ่อมเขตหลักสี่ที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเป็นการสะท้อนแบบแผนทางการเมือง ในช่วงระยะปีที่ผ่านผ่านมา ชัดเจน และยิ่งเป็นการตอกย้ำความตกต่ำของคะแนนนิยมของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ที่มีแนวโน้มตกลงมาโดยตลอด การเลือกตั้งซ่อมเขตสี่ จึงเป็นการพิสูจน์เชิงประจักษ์ให้เห็นอีกครั้งว่าพลเอกประยุทธ์และพรรคพลังประชารัฐมีแนวโน้มที่จะตกต่ำลงอย่างแท้จริง ซึ่งเราจะเห็นได้จากคะแนนจากผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐที่น้อยกว่าตอนแรกถึงสี่เท่า ขณะเดียวกันพรรคที่ถือได้ว่าเป็นพรรคในเครือข่ายที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์อย่างเช่นพรรคไทยภักดีก็ได้แค่ ห้าพัน กว่าคะแนน ส่วนกรณีพรรคกล้านั้นก็มีแนวโน้มที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์แม้ยังไม่ชัดเจน ส่วนฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือพรรคก้าวไกล มีคะแนนนิยมซึ่งเป็นฐานเดิมที่ค่อนข้างจะมั่นคงในเขตกรุงเทพมากกว่าพรรคของฝ่ายรัฐบาลอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีเรื่องเกี่ยวกับอิทธิพลของตัวบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องเนื่องจากเป็นการเลือกตั้งซ่อม อย่างเช่นจากการสำรวจโพลพบว่าพรรคเพื่อไทยในหลายๆครั้งพบว่าจะมีคะแนนพรรคอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเขตกรุงเทพ และเฉพาะในเขตหลักสี่อาจจะมีคะแนนบุคคลที่มีฐานเสียงส่วนตัวอยู่ในเขตนี้พอสมควรที่ทำให้เพื่อไทยได้คะแนนถึง สามสิบสี่ถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่พรรคก้าวไกลภาพรวมคะแนนของพรรคจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พรรคจะมีคะแนนนิยมในเขตกรุงเทพอยู่ถึง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และพรรคกล้านั้นคะแนนนิยมของพรรคจะอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ผลที่ออกมาพรรคกล้าได้คะแนนเกือบเทียบเท่าพรรคก้าวไกล เนื่องจากตัวผู้สมัคร คุณอรรถวิชช์ สุวรรณภักดี มีฐานเสียงหนาแน่นในเขตจตุจักร ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคะแนนส่วนใหญ่มาจากคะแนนนิยมส่วนบุคคล ส่วนหนึ่งมาจากพรรคประชาธิปัตย์เดิม และอีกส่วนหนึ่งมาจากคนที่เคยเลือกพลเอกประยุทธ์นั่นเองสำหรับพรรคไทยภักดี เป็นพรรคแนวอนุรักษ์นิยมที่ค่อนข้างจะเข้มข้น คะแนนที่ได้มาจากแนวคิดอุดมการณ์ของพรรคเป็นหลัก และมีแนวโน้มว่า คนกรุงเทพประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะมีแนวคิดแบบนี้เช่นเดียวกัน ส่วนคะแนนของพรรคพลังประชารัฐนั้นมาจากฐานคะแนนส่วนบุคคลของผู้สมัครมากกว่าในเรื่องของคะแนนนิยมของพรรค เพราะคะแนนนิยมของพรรคตอนนี้ตกต่ำลง จนแทบไม่เหลือในเขตกรุงเทพ เนื่องจากคนกรุงเทพส่วนหนึ่งที่เคยสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐกลับหันไปสนับสนุนพรรคไทยภักดี และส่วนหนึ่งไปสนับสนุนพรรคกล้า ซึ่งฐานกลุ่มคนที่สนับสนุนพรรคกล้าจะเป็นชนชั้นกลางที่มีรายได้ สามถึงสี่ หมื่นขึ้นไป มีอายุประมาณ ห้าสิบ ขึ้นไป ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวที่เคยสนับสนุนพลังประชารัฐ ส่วนอายุ สามสิบห้า ปีลงไปไม่พบในพรรคกล้าเลย เช่นเดียวกับไทยภักดีที่จะมีผู้สูงอายุเป็นหลัก ดังนั้นยุทธศาสตร์การหาเสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้จึงมีผลไม่มากต่อคะแนนเสียงที่ได้ แต่จะเป็นการทำงานในพื้นที่อย่างต่อเนื่องของสส ซึ่งทำให้ได้คะแนนในตัวบุคคลจำนวนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งมาจาก คะแนนนิยมของพรรคที่แสดงบทบาททางการเมืองในภาพรวมและพรรคที่แสดงบทบาททางการเมืองที่ถูกใจคนในกรุงเทพมากกว่าฝ่ายรัฐบาลนั่นคือฝ่ายค้าน เอาแล้วงานนี้ความผิดชัดเจน เครือข่ายภาคประชาชนให้ข้อมูลกกต.ยุบพลังประชารัฐ ยันกรรมการบริหารพรรครับรองศิระลงสสขัดต่อกฎหมายต้องมีโทษ ด้านบิ๊กป้อมโดนด้วยจ่อยุบพรรคเศรษฐกิจไทย เครือข่ายภาคประชาชนแจ้งกกต.กรณีร้องศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคพลังประชารัฐ เหตุยินยอมรับศิระเป็นสสขัดต่อกฎหมาย ด้านเอกชัย เผยมีไม้สองจ่อฟ้องประวิตรครอบงำพรรคเศรษฐกิจไทย ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เครือข่ายนักกิจกรรมทางการเมืองประกอบด้วย อติเทพทิติพล เอกชัยหงส์กังวาน และวรรณวลี ธรรมสัตยาหรือตี้พะเยา ได้เดินทางมาให้ถ้อยคำและแสดงพยานหลักฐานประกอบคำร้องต่อคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีที่ได้ทำหนังสือร้องเรียนต่อกกต.ขอให้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อมีคำสั่งให้ยุบพรรคพลังประชารัฐ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา นายอติเทพ ทิติพล ระบุว่าคำร้องขอยุบพรรคพลังประชารัฐ สืบเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยสมาชิกภาพของศิระเจนจาคะให้สิ้นสุดลงตามมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบ ซึ่งมีสาเหตุอันเชื่อได้ว่ามาจากการดำเนินการของพรรคพลังประชารัฐ รวมถึงกรรมการบริหารพรรคได้กระทำการอันผิดกฎหมาย ขาดความรอบคอบ ขาดความซื่อสัตย์สุจริต และขาดความมีคุณธรรมจริยธรรม ขัดต่อรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นเหตุให้ประเทศชาติได้รับความเสียหาย จึงขอให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ดำเนินคดีตามกฎหมายและหรือยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคพลังประชารัฐเป็นการเร่งด่วน อย่างไรก็ตามณเวลาที่พรรคพลังประชารัฐยื่นรายชื่อศิระเข้ารับตำแหน่งสสนั้นหัวหน้าพรรคในเวลานั้นที่ลงนามยินยอมคืออุตตม สาวนายนและอดีตรัฐมนตรีซึ่งอาจไม่ได้ยึดโยงกับหัวหน้าพรรคคนปัจจุบัน อดิเทพกล่าวว่าต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญและการดำเนินการของกกต.นายอติเทพกล่าวว่ากรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐในขณะนั้นต้องร่วมกันรับผิดชอบการสิ้นสมาชิกภาพสสของนายศิระมีผลผูกพันกับพรรคการเมืองและกรรมการบริหารพรรคส่วนที่มีคำสั่งคสช.ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้ผู้สมัครรับรองคุณสมบัติตัวเองในการสมัครรับเลือกตั้งนั้นเห็นว่าอยู่ที่กกต.จะพิจารณายื่นยุบพรรค ได้หรือไม่เพราะในการยื่นเป็นการยื่นสังกัดพรรคการเมืองด้วยหรือไม่ซึ่งพรรคก็ต้องมีกรรมการบริหารพรรคที่ต้องรับผิดชอบรวมทั้งตัวผู้สมัครและพรรคการเมืองขณะเดียวกันได้ยื่นเรื่องต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรขอให้พิจารณาเพิกถอนถ้อยคำข้อความใดๆของนายศิระเจนจาคะที่อ้างเป็นสสนับแต่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดสิ้นสมาชิกภาพสส ด้านวรรณวลีได้เปิดเผยอีกประเด็นในคำร้องว่าเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ศิระขาดคุณสมบัติการเป็นสสตั้งแต่แรกรับตำแหน่ง ดังนั้นทุกคำพูดและการกระทำของศิระตลอดระยะเวลาการเป็นสสในสภาผู้แทนราษฎรจึงควรถือว่าเป็นโมฆะด้วยเพราะถือว่าศิระไม่มีคุณสมบัติในการใช้อำนาจสสตั้งแต่แรก นอกจากนั้นวรรณวลียังกล่าวว่าแม้พวกตนจะไม่ได้มายื่นคำร้องในวันนี้แต่เชื่อได้ว่าต่อไปจะต้องมีประชาชนกลุ่มอื่นมายื่นแทนแน่นอน ขณะที่เอกชัยหงส์กังวานกล่าวว่า นอกจากคำร้องนี้แล้ว ตนยังได้เคยยื่นคำร้องต่อกกต.ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อออกคำสั่ง ยุบพรรคพลังประชารัฐมาเมื่อปลายเดือนที่แล้ว เนื่องจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคและรองนายกรัฐมนตรีได้กระทำการ อันเข้าข่ายครอบงำพรรคการเมืองอื่น อันได้แก่พรรคเศรษฐกิจไทย ซึ่งความผิดข้อนี้จะนำไปสู่การยุบพรรคเศรษฐกิจไทย ประกอบกับความผิดของพลเอกประวิตรผู้เป็นหัวหน้าพรรคที่ครอบงำพรรคการเมืองอื่น ขัดต่อมาตรา ยี่สิบเก้า ก็จะนำไปสู่การยุบพรรคพลังประชารัฐด้วย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน และไว้ออนไลน์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี